ไปค่ะหาของกินกันค่ะดีไซน์ไปซื้อของกินแล้วเดี๋ยวก็จะได้ไปหาโต๊ะนั่งนะเพราะว่านี่ตอนนี้ อากาศแบบว่าเริ่มเย็นแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว ไม่มีแดดแล้วเดี๋ยวเราซื้อของกินแล้วก็ไปหาที่นั่งกัน แม่เกดกับพี่เกลลี่ก็ไปหาซื้อของกินอยู่วันนี้เรานัดเจอพี่เกลลี่นะคะทุกคนหิมะมากี่โมงมาเลยแล้วแม้ว่าวันนี้น่าจะไม่มาหิมะยังไม่เห็นเลยนะวันนี้วันแรกไงงานวันแรก ยังไม่เห็นหิมะนะไปแม่ว่าวันนี้ไม่มีแล้วล่ะหิมะลูกไปซื้อของกินค่ะ หิมะมันไม่มีแล้วถ้ามีมันก็มีตรงที่ทรายที่เราเดินไปเมื่อกี้แหละทรายสีขาวๆนั่นน่ะ
ไปดูก่อนได้นะคะ
ยำส้มตำ ยำหอยนางรมไก่ทอด อุ้ย นี่ คนเยอะมาก พี่สายดูว่าวดิทำไมหางยาวจังอะ โอ้ หางยาวมาก ดูดิโอ้ดูหาง ไป เนี่ยน้ำลำไยน่ากินแต่เราซื้อมาแล้ว เนี่ย เฟรนช์ฟรายยำหอยนางรมอันนี้อะไรอะสุกี้โบราณ สุกี้ยากิโบราณ ของกินเยอะ ไข่ละมุนชิ้นละ10 บาท ขนมไข่ ที่หนูถามมาว่าไข่ละมุนคืออะไรอะ ขนมไข่ เฮ้ยนี่ไงอะไรนะ เนี่ย ฮะ มากระลอง นุ้ยอะเหรอไปดูดิ มากระลอง พ่อซื้ออะไรดูดิ ไข่หมึกแซ่บ ไข่หมึกแซ่บ เฮ้ยน่ากินอ่ะ อันนู้นอ่ะเฮ้ยอันนี้หมึกกระตอย
ใช่
พ่อซื้อไข่หมึก ข้าวหลาม เนี่ย ข้าวหลามกับมันหวาน
แบบไหน
ดูข้าวหลามดีกว่า
แบบนั้นเหรอ
ที่แบบเธอใส่ให้ลูกค้าพอดีพอดีว่าจะมันต้องชิมยังไงไง
ได้แล้วนี่ค่ะ นี่ มันหวานญี่ปุ่น หยิบใส่ตะกร้าได้เลยนี่ ชาบู
ไม่มีปลาหมึก
โอเด้งโอเด้งไม่ใช่ชาบูโอเด้ง ปลาหมึกไม่โน่นน้ำไม่มี อันนี้ของแม่อ่ะคนละตะกร้าเพราะว่าน้ำซุปคนละอย่าง มี น้ำซุป มีซุปน้ำดำซุปหม่าล่า
พี่อย่าปล่อยมือรถ
นี่ เลือกก่อนเอาอะไรดี อ่ะให้ดีไซน์เลือกก่อน
ไหนอ่ะ
มีเส้นๆด้วยนะดีไซน์
มันมีที่หนูกินอันเดียว
เออ มันหนูไม่กินไข่เหรอ ไข่นกกระทาเมื่อก่อนหนูชอบกินนะ
มันกินรวมกับนั้นแล้วมันไม่อร่อย
อ๋อโอเคดีไซน์เลือกเสร็จแล้วไหนดูสิ
ใช่
เอาแค่นี้เหรอสี่อย่างเหรอคะ
ใช่ อันนี้คืออะไรอะเอ็นไก่เหรอ
หมูสามชั้น หมูสามชั้นปูอัดลูกชิ้นปลาลูกชิ้นเนื้อ นี่อันนี้ของแม่
ASMR
5 อัน ตัวติดฟันเลยอันเนี้ย เห็ดอันเนี้ยตัวติดฟันเลยเนาะเห็ดเข็มทองอ่ะ อ่ะโน่นเอาไปวางรอคิว